จีนะครับ คนอื่นสวดเลย ห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่าได้เลยได้เลยผมได้ได้ได้ผมยอมขิดในในมือพี่พี่เชอเบียร์ฮะ
ด่านเหมาะกับผีมากครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมขิดในมือพี่เชอเบียร์ไม่เป็นไรผมผมยอมฮะ
แอดบายบายครับ
ผมยอมผมยอม
ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนมาก
โอ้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  เฮ้ย เบลไม่ชอบน้องนิพา พี่เชอเบียร์ต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยนะถ้างั้นมันไม่มีแรงนะฮะตอนเล่นเบลอะ มันต้องมี feel นะ ยาเกิดให้เหมาะเจาะมากจังนะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนทำไมอ่ะ ว้าวฮุบ อุ้ย พี่เชอเบียร์ พี่เชอเบียร์ตึงนะ
หลูบอยู่ทำไมไม่รู้
นี่แหมพี่เชอเบียร์เล่นเป็นน่ะ พี่เชอเบียร์ไม่มีห้ามฮิวหรอ เชอเบียร์ไม่มีห้ามฮิวเหรอฮะ อุ้ย รู้ได้ไงอ่ะ พี่เชอเบียร์เก่งเกินน่ะ <laughs> ผมแป๊บเดียววันฮิตแล้วเนี่ยเบื่อเบื่อยังไงไม่รู้เหมือนกันเลยฮะผมก็เบื่อเบื่อไงไม่ใช่ ผมเบื่อเบื่อคนบางคนน่ะ ตอนเล่นเบื่อตัวเองฮะ เออไม่ไม่น่ามีโปรโตไกหรือเปล่าฮะ เหมือนไม่มีโปรโตไกนะ เฮ้ยเฮ้ยผมจอบัตร นี่พาน่ารักมากเลยอะน้องวิทย์ขอบคุณครับ น่ารักไม่ไหว อ้าว
ไม่พี่จีเลยครับ เขาเอายาผมไป
พี่เชอเบียร์ไม่ชอบ
ไปก่อนนะพี่
ไปก่อนนะพี่ฝันดีครับผมฝันดีฮะ น้องอะไรอ่ะคุณเซนดี้สวัสดีครับว้าว เฮ้ พี่เบลมันเจ็บแล้วเนี่ยดูพี่เบลดิพี่เบลไม่อ่อนโยนเลยอ่ะโอ้ยจอผมสะบัดเอะ
ใครเอายาน้องมีร้อยเก้าสิบ
โอ้ยผมจอสะบัดจังเลยอ่ะ
เลย
มันเป็นเพราะฝนหรือเปล่าวะ มันเป็นเพราะฝนหรือเปล่านะ ไม่ มันเจ็บนะพี่ <laughs> พี่เจอเบียร์นี่ผมเองโอ้ย น้อยอ่ะเฮ้ยไอ้ ตียังเลย ตียังเลย
สวัสดีเสนาคาธิบดี
เอาอีกแล้ว น้อยอ่ะไม่นะ ไม่นะ มันเจ็บนะพี่
เอสตองคืน ดอท เอส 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 ดอท ออน ดีครับผม
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ ผมวันฮิต
แอดมิน เบลซีแอสวัสดียามราตรี
ผมวันฮิต สวัสดีนะคะที่บดินทร์สวัสดีครับผม เออช่วยผมด้วย
ยายล่ำอีต้อนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ
ยายแรม ต้องให้พี่ต้องให้พี่เบลมาร้อง เออ ผมจะคิดแล้วอ่ะ มิเชลเบียนที่ผมเอง ไปเล่ามาอยู่เล่า นิพาน่ารักว่ะดิ สมแล้วที่เป็นเมียน้องนิพาน่ารักมากเลยอ่ะ ติดน้องนิพา พี่
ค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
นะโมตัสสะสามรอบจบผีไม่ตาม
นะโมตะสะนะโมตะสะ เฮ้ยพี่ยูริน่ารักมากเลยอ่ะใครอ่ะ น่ารักเกิน ช่วยผมด้วย เอาคนน้ำฟู่เนี่ยเห็นไหมน้องวิทย์น่ารักมากฮะ ต้องน้องวิทย์เท่านั้น อ้าว
แอดซองครีม .shshon ดีค่ะพี่
อึ๊บ น้อยอ่ะน้อยอ่ะ เอ๊ะอุ้ยขอบคุณครับ
แอดนำใสทีวีค่ะ
ขอบคุณน้องพี่หนึ่งฮะน้องวิกับน้องพี่หนึ่งน่ารักมาก โอ้ยพี่เชอร์เบียร์เอาผมคนเดียวจริงๆเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่าอายอีกอะ อายอีกร้องไห้เลยเนี่ย โอ้ยผมอีกแล้วทำไมผมจอสะบัดจังเลยวะ
อยากเต้นพี่ต่อยต่อย
น้องวิทย์ขอบคุณครับพี่ไอ้ยขอบคุณครับน้อง น้องวิทย์น่ารักมากเลยอ่ะ เออ น้องวิทย์ช่วยผมด้วย ขอบคุณครับ น้องวิทย์น่ารักอ่ะ
แอดเวทีให้เต้นพี่ต่อยมันจะไปสักวัน
น้องวิทย์น่ารักอ่ะเฮ้ย น้องวิทย์ช่วยผมด้วย ที่ไหน ขอบคุณครับ ผมไม่มีอันนี้เล่นแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่สตีเวนน่าเดินแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ น้องวิทย์กับน้องพีหนึ่งคือซ้ำผมเต็มที่มากตอนนี้ skin ก็สวยไม่รวยได้ไงโอ้โห น้องวิทย์สู้ๆ คนที่เล่นยูริหมด หมดเซิร์ฟเขินพี่จีชมเฮ้ย ชมน้องวิทย์ไงน้องวิทย์กับน้องพี่หนึ่งนะ น้องวิทย์กับน้องพี่หนึ่งเขาช่วยผมเต็มที่นะเมื่อกี้ แต่ว่าผมไม่ไหวอะ stamina ผมหมดอะ
แอดตองควีน .hshshon จริงค่า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
stamina ผมหมกอะผงหมก แต่กระเป๋านี้เข้ากับน้องนิพามากเลยอะน้องน่ารักมากเลย น้องนิพาไม่ชอบมา
แอดนามใสที ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตัวสวดไม่ได้สวดเลยอ่ะดูดิเป็นตัวสวดนะพี่เชียวเบียร์ น้อยอ่ะ เอ้ยทำไมผมเล่นแต่ยันวะเนี่ย อันนี้เล่นแต่ยันอย่างเดียวแล้วเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจฮะคุณอะไรฮะ คุณอะไรอ่ะผมผมคุณ คุณปาหวานอะไรฮะ ปาวานอ๋อปาวาน ขอโทษครับผมยิ่งงงๆภาษาอังกฤษด้วยประเด็นนะ ผมจะขิกแล้วน้องพี่หนึ่งวันนี้ผมช่วยอ้าวไม่มาเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ ตัวสวดไม่ได้สวดเลยอ่ะตัวสวดขอสวดหน่อยได้ไหมฮะ อยากสวดบ้างอ่ะ
สริไม่อ่านมนอรโก
สิริไม่อ่านนะ มันนอยอะไรคะเดี๋ยวเจอยาอ่อมเข้าไปฮะ อ่าวแล้วพี่เต้นเต้นไม่โดนผมได้นะเมื่อกี้ ทุกคนหายตัวหายตัว ว้าว เบลไม่ชอบ ทุกคนหายแล้วอะ อุ้ย มันเจ็บนะ พี่เบลเล่นคัตเตอร์กับเด็กได้ไง เป็นเด็กเป็นเล็กโดนคัตเตอร์ซะละ เฮ้ยผมจะขิดแล้วว่า ขอบคุณน้องวิทย์ครับ น่ารักไม่ไหว ผมจะขิดแล้วอ่ะ แง่ เงี้ย มันเจ็บนะ นี่เลย ว้าว โอ้โห โดนยกพวงเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนยกพวงเลยอ่ะโดนสามโดนสี่เลยอ่ะเบลแกจะปล่อยให้เขาชมกันต่อหน้าแกหรือไงเนี่ย พี่เบลน่ารักครับพี่เบลคนนี้น่ารักครับผมพี่เชื่อพี่เชื่อเบียร์เองฮะ
แอดซองครีม .sss on ห้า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 
ลุงลิงสวัสดีครับสวัสดีลุงลิงฮะ เอาพี่เบลไปไหนอ่ะ ไอพี่เบลได้สงกรานต์ไม่ใช่อะไร เจอฝนไม่พอยังมาสาดน้ำอีกครับพี่เบลบอก คุณทรงซอกสวัสดีฮะโอ้
อ่อมมากห้าสิบห้า
พี่ไกลเกิน อันนี้คัตเตอร์หรือซามูไรอะฮะถ้าไกลขนาดเนี้ย น้อยอะทุกคนผมคิดแน่เลยว่ะ
อย่าให้เต้นพี่ต่อยต่อย
ว้าว จะเต้นพี่ต่อยจะเต้นพี่ต่อย เฮ้ย
เอานิพาเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยขอโทษ ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเมื่อกี้ เอานิพาเลยค่ะ นิพาจะขิดแล้วอ่ะ โอ้ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจนะ
พี่จีแกล้งผมครับทุกคน
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมเมื่อกี้มันแบบ
พี่โบเบลขอแรงกว่านี้ครับ
ผมกลัวผีอะผมเลยโดดไปเลยอะเมื่อกี้
ถูกที่สุด รุมค่ะ
เออ
แอดไอเต้าแฮชตีค่ะ
ทุกคนช่วยผมด้วย
ตี
น้องวิทย์ อ้าว มิสแกนพี่จี มิสแกนคืออะไรอ่ะ มิสแกนพี่จีคืออะไรอ่ะ ก็คือดูดู
มิสเกรนคือรุมตบค่ะ
อ๋อลุมตบเหรอฮะเอาลุมตบผมเหรอ
แอดโยชีห้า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 
อยู่ดีผมจะโดนตบแล้วเนี่ยตอนนี้
แอดโยชีห้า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 อะไรปากดีมิสแกน
เวลาจะลุม เวลาจะลุมตบแล้วแบบว่ามิสแกนอย่างนี้แหละฮะ
อะไรปากดีมิสเกรน
<laughs>
พี่จีคือกด
พี่จีคือเฟดฮะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย น้องพี่หนึ่ง น้องพี่หนึ่งจะขีดอะดิ
มาดูสับช่องคุณหรูระออน
ไม่
แอบสาวค่ะ
โอ้โห ต้องพิธีเสร็จพอดีด้วย โอ้ my god มีดิ้นรนไงประเด็นน่ะ ประเด็นคือมีดิ้นรนไง
นายก
เอ้า โดนด้วย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนที่โดนตกช่องพี่ชอนค่ะ
น้อยอะ โอ้โห ยังตามมาเจออีกเหรอ ผมจะขิดแล้ว พี่เบลให้อภัยผมเถอะ พี่เบลให้อภัยผมเถอะ พี่เบลผมขอโทษ เฮ้ย มันเจ็บนะ โอ้ทุกคนผมจะขิดแล้ว ผมจะขิดแล้วอะตอนเนี้ย thank you ขอบคุณครับน้องมิวสุดน่ารัก ทุกคนน่าจะบอดนะ พี่เชอเบียร์ อุ้ย มันเจ็บนะ คัตเตอร์มันไม่ใช่เบาๆนะพี่ เบลไม่ชอบมูดี น้องวินนี่หนีกันอีกแล้วอ่ะ พี่เชเบียร์ผมบอกแล้วว่าพี่เชเบียร์เวลาเล่นต้องทำเสียงด้วยนะ
พี่จีบังครับ